ดีใจที่เห็นรัฐบาลช่วยเยียวยา จริงๆก็อยากจะเห็นทั้งเร็วกว่านี้ อยากจะเห็นจำนวนบางส่วนที่เยียวยาที่มากกว่านี้ ผมปริญ พานิชภักดิ์นะครับรองหัวหน้าพรรคและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัยพรรคประชาธิปัตย์ผมอยู่ภาคเอกชนมาตลอดชีวิต 21 ปีที่ทำงานมานะครับเป็นกรรมการตลาดหลักทรัพย์เป็น CEO บริษัทหลักทรัพย์ CLSA และเพิ่งมีโอกาสเข้ามาทำงานการเมืองได้ประมาณ 1 ปีครึ่งที่ผ่านมาครับ ตอนแรกนะครับเราก็เสนอไปประมาณ 5,000 ถึง 5,000 กว่าบาท ซึ่งจริงผมว่าในสถานะการคลังที่เรามีอยู่ตอนนี้เราสามารถจ่ายได้อย่างน้อยนะครับเป็นจุดๆต้องโฟกัส โดยเฉพาะใน 5 พื้นที่ที่เรียกว่าโดนสั่งปิดกิจการ และพื้นที่สีแดงชัดๆจะเป็นกรุงเทพด้วยเนี่ยระยองชลบุรี จันทบุรี สมุทรสาครนะครับผมคิดว่าพื้นที่เหล่านี้เนี่ยหลายคนนะครับถูกกระทบชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราสามารถครับที่จะเยียวยาได้มากกว่านี้ เงินที่ผมคิดว่ามีเหลือใช้ในแง่ของงบกลางในแง่ของตัวที่ใช้ในพรก.เงินกู้นะครับหรือแม้กระทั่งตัวที่เกี่ยวข้องกับทางที่แบงก์ชาติดูอยู่เรื่อง 400,000 ล้านที่เป็นซอฟท์โลนนะครับซึ่งอาจจะใช้ไปบ้างแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยแต่ว่าเหลืออีกครึ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าบริษัทขนาดเล็กขนาดกลางยังไม่เข้าไม่ถึงได้เนี่ยอันนี้น่าจะมาคิดปรับใช้ให้ได้มากขึ้น ดีใจที่เห็นรัฐบาลมาช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนมากขึ้นนะครับเรื่องค่าน้ำค่าไฟนะครับแต่ส่วนหนึ่งผมหวังว่ารัฐบาลเองก็จะทำงานในเชิงรุกแล้วก็พูดคุยกับรัฐวิสาหกิจนะครับดูให้ดีว่ากำไรรัฐวิสาหกิจตอนนี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องทำกำไรไหมในขณะที่รัฐบาลออกมาขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับให้พยายามทำงานจากบ้านให้พยายามอย่าออกไปไหนมากนะครับเรียกว่าจำกัดกิจกรรมรวมตัวหมู่มากรวมถึงเรียกว่าปิด สถานบันเทิงสถานบริการต่างๆในตอนกลางคืนดึกๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยให้การที่ประชาชนให้ความร่วมมืออย่างดีเนี่ยนะครับภาครัฐเองควรจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายมากกว่านี้ได้หรือไม่นะครับกำไรที่องค์กรที่เกี่ยวข้องจะเป็นรัฐวิสาหกิจพวกการประปานครหลวงการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคองค์กรต่างๆครับผมเชื่อว่าต้องมาดูว่ากำไรมีไหมถ้ายังมีอยู่ยังควรทำอยู่ไหมกำไรสะสมก็มีมาเยอะในอดีตที่ได้ความที่อาจจะเป็นกึ่งๆว่าเป็นเสือนอนกินเป็น monopoly หรือ oligopoly เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันควรจะเอามาช่วยต้องมาช่วยประชาชนในยามที่เขาลำบาก ก็ดีใจที่เห็นท่านนายกท่านให้สัมภาษณ์นะครับเหมือนท่านแถลงทำนองว่าพูดว่าจะให้โจทย์ให้กระทรวงคลังหรือแบงก์ชาติไปคุยกับ ทางธนาคารพาณิชย์หรือสมาคมธนาคารไทยนี่เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วทีมเศรษฐกิจทันสมัยพรรคประชาธิปัตย์และผมได้นำเสนอมาตลอดว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเห็นใจนะว่าการแข่งขันอย่างเสรีเป็นภาคเอกชนด้วยที่แบงก์พาณิชย์แข่งขันกันเต็มที่เนี่ยมันก็มีระดับหนึ่งแล้วแต่ในขณะที่ความลำบากนะครับในเชิงเศรษฐกิจโดยเฉพาะคนตัวเล็กๆหรือเป็นวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม SME หรือ Startup เนี่ยมีค่อนข้างหนักหน่วงผมคิดว่า กลไกของธนาคารพาณิชย์เองในการช่วยพักหนี้พักทั้งต้นทั้งดอกนะครับมันต้องมีกลไกที่ทำงานเชิงรุกได้มากกว่านี้และภาครัฐเองทั้งกระทรวงคลังแบงก์ชาติอาจจะต้องช่วยเป็นเจ้าภาพในการที่ไปเจรจากับสมาคมธนาคารไทยในเชิงรุกได้มากกว่านี้คือผมเห็นใจครับเพราะแบงก์ชาติก็พยายามทำมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าแบงก์พาณิชย์เนี่ยยังมีกำไรอยู่เยอะนะครับถึงแม้จะบอกว่าแข่งขันกันแรงขึ้นหรืออะไรเนี่ยไม่ขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อแบงก์พาณิชย์เองก็จะมีภาระที่ต้องช่วยสนับสนุนสังคมสนับสนุนวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม SME Startup ซึ่งก็คือลูกค้าเขาเองครับให้เดินต่อไปได้ด้วยดีในระยะกลางระยะยาว